ถึงกันยาคราเกษียณเวียนมาถึง บุคคลซึ่งเหนื่อยนักได้พักผ่อน 60 แล้วพักเถิดหนาอย่าอาวรณ์ เพราะเมื่อก่อนทำมามากยากมานาน วันแห่งเกียรติยศปรากฏค่า วันผ่านมางดงามเต็มความหมาย วันอำลามาถึงจึงเสียดาย วันที่ตาพร่าพรายด้วยอาวรณ์ เกษียณเพียงภาระและหน้าที่ เกษียณแต่ไมตรีอย่าถ่ายถอน เกษียณไปให้สุขสันต์นิรันดร เกษียณนำทุกคำพรแด่ท่านเทอญ
กราบเรียนท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ที่เคารพอย่างยิ่งครับ 30 กันยายนของทุกปี ครับมีข้าราชการจำนวนหนึ่งต้องเกษียณอายุราชการ หรือสู่เส้นทางสายที่ 61 พวกเราทุกคนก็เช่นกัน ครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ภารกิจอันดีงามให้แก่ประเทศชาติ อันเป็นคุณูปการอย่างดีที่สุด ครับคิดว่าด้วยอานิสงส์ ผลบุญผลการกระทำดังกล่าว คง ส่งให้ทุกท่าน ได้มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพร่มไทรเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกหลานบริวารทุกคน ครับตราบนานเท่านาน ครับสวัสดีครับ
ครูคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ รบกับความไม่รู้ความโง่เขลาของเด็ก ครูคือผู้ให้ ให้ความรู้ให้ความรัก ให้ความเมตตา ให้ความช่วยเหลือเด็กและสังคม ความภาคภูมิใจของครู คือการได้เห็นความสำเร็จของศิษย์ การได้เห็นพลโลกที่มีความสงบสุข และที่สำคัญวิชาชีพครูนั้นเป็นวิชาชีพที่จะสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติ ขอให้พี่น้องเพื่อนครูทุกท่านจงมีความสุข และศรัทธาในวิชาชีพครูตลอดไป
ความภาคภูมิใจ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่รับราชการครู ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุทิศเวลากำลังกายกำลังใจ โดยไม่คำนึงถึงวันหยุดราชการ เพียงขอให้นักเรียนและโรงเรียนได้ประโยชน์สูงสุด จนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน เช่นรางวัลที่ได้รับก็คือ รองชนะเลิศเหรียญทองอันดับ2ในการแข่งขันวงดนตรีลูกทุ่งระดับประเทศ และก็โรงเรียนสถานศึกษาสีขาว และที่น่าภาคภูมิใจที่สุดก็คือรางวัลครุสดุดี โดยถือคติที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพ ดิฉันขอฝากไว้กับข้าราชการครูทุกท่าน อย่าท้อ อย่าละทิ้งศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการครูค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกษียณอายุราชการประจำปี 2561 รวม 108 คน นายอนุพงศ์ปริบาล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 นายทวีสินผิวบาง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกกซ้อ นายวิรัตพัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังไหโนนสมบูรณ์ นายธนกฤษวัชระมงคลศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกผักหวาน นายสุภาพจันทิล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเล้า นายสิริพงษ์นามวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้า นายสุวรรณขันคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาซำแซง นายสวัยพรหมเวียง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยขมะ นายเตยแสงสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด นายธีรวุฒิบุตรวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเลยวังใส นายโยธใต้ชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาสนา นายกมลศักดิ์ท่าทาสี ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน นายขุนทองเชื้อจีน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่าใหญ่ นายขวัญชัยบัวโคกรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังเหล่าหัวฝาย นายสุรพลศรีน้ำย้อย รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปากปวน นายบุญเกิดพยุหะ ครูโรงเรียนบ้านนาอุดม นายวิชัยบุษบก ครูโรงเรียนบ้านนาอุดม นายวิเศษเสนามา ครูโรงเรียนบ้านกกซ้อ นางละครบรรพลา ครูโรงเรียนบ้านวังไหโนนสมบูรณ์ นางวิภาวันกงภูทร ครูโรงเรียนบ้านวังไหโนนสมบูรณ์ นายมนูนศรีจันทร์ ครูโรงเรียนบ้านเหวอฟากห้วยกุดตอเรือ นายสุรินทร์แต่งภูเขียว ครูโรงเรียนบ้านนาวัว นายมานิจรสอนนารา ครูโรงเรียนบ้านนาวัว นางอวยใจอาจปาสา ครูโรงเรียนบ้านวังแท่น นางวิลาสินีอุทตรี ครูโรงเรียนบ้านนาแก นางรัชนีกรจันทนิต ครูโรงเรียนบ้านนาแก นายสำราญสิงห์สิริ ครูโรงเรียนบ้านนาแก นายสุพันธ์จันทนา ครูโรงเรียนบ้านเล้า นางเพชรีศรีลาพัฒน์ ครูโรงเรียนบ้านเล้า นายสุรศักดิ์สุขสร้อย ครูโรงเรียนบ้านโนนป่าซาง นายสวัยบุญสาร ครูโรงเรียนบ้านโนนป่าซาง นายแดงมหาสิงห์ ครูโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้า นางสุดใจมหาสิงห์ ครูโรงเรียนบ้านน้ำอ้อมเล้า นายเลิศชัยสอนสุภาพ ครูโรงเรียนบ้านนาดอกไม้มิตรภาพที่ 120 นางวัชรีดอกจัน ครูโรงเรียนบ้านนาดอกไม้มิตรภาพที่ 120 นายวิเนศพรหมอินทร์ ครูโรงเรียนบ้านนาดอกไม้มิตรภาพที่ 120 นายสุนันท์จุนกองฮอ ครูโรงเรียนบ้านนาดอกไม้มิตรภาพที่ 120 นางมนเทียนทองดีเวียง ครูโรงเรียนบ้านหนองตูมท่ายาง นางศรีวิไลเฉวียงวาด ครูโรงเรียนบ้านเอราวัณ นายสนอง นาตรีชน ครูโรงเรียนบ้านลาด นางสมบุญอนุชน ครูโรงเรียนผานางผาเกิ้ง นางอรุณรัตน์จันทิล่า ครูโรงเรียนบ้านโนน นายคำมีนามจุมจัง ครูโรงเรียนบ้านหนองตูม นางบัวทองธรรมกุล ครูโรงเรียนบ้านหนองบัว นายชุมพลสิทธิชัยจารุเมธี ครูโรงเรียนบ้านหนองบัว นางประวินกระจ่างถ้อย ครูโรงเรียนชุมชนวังสะพุง นางอรนิตจันทรสิริ ครูโรงเรียนชุมชนวังสะพุง นายสอนศักดิ์บุญศรี ครูโรงเรียนบ้านเหมืองแบ่ง นางเรวดี คามดา ครูโรงเรียนบ้านเหมืองแบ่ง นางสำลี คำดี ครูโรงเรียนบ้านเหมืองแบ่ง นายภัทรวุฒิ เกตทองมา ครูโรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด นางสตกมล พรหมมาศ ครูโรงเรียนบ้านวังสะพุง นายสมชาย รัตมาน ครูโรงเรียนบ้านวังสะพุง นางรัศมีจันทเมือง ครูโรงเรียนบ้านวังสะพุง นางสมสมรพลซา ครูโรงเรียนบ้านวังสะพุง นายพรชัยสอนสุภาพ ครูโรงเรียนบ้านหนองงิ้วเหล่าแปน นางบัวลอยติยาภักดิ์ ครูโรงเรียนบ้านวังเหลาหัวฝาย นายวุฒิชัยคำดี ครูโรงเรียนบ้านบึงสวรรค์ นางอรุณ แก้วสิริ ครูโรงเรียนบ้านกุดลันน้อยคีรี นางสิรินี สุนทราวิรัตน์ ครูโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข นายยุทธศักดิ์ สายคำพา ครูโรงเรียนบ้านพวยเด้งสันติสุข นายสมศรีบุญหนัก ครูโรงเรียนบ้านป่าบง นางอารุณี ดีศรี ครูโรงเรียนบ้านป่าบง นายวีรยุทธ์ บุตรมี ครูโรงเรียนบ้านโคกมน นางวิไลวรรณ บุตรมี ครูโรงเรียนบ้านโคกมน นายพยัพ พรหมมิ ครูโรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก นางกันนิกาจรัสโภคธรรมรงค์ ครูโรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก นางบัวบาน พรหมมิ ครูโรงเรียนบ้านดงน้อยโคกหนองแก นางธิดาพรวรรณโรจน์ ครูโรงเรียนบ้านขอนยาง นางละออพันรัตน์ ครูโรงเรียนบ้านหนองอีเก้ง นางพรประภาวงแก้ว ครูโรงเรียนบ้านผาขาว นางวันธนีพานิช ครูโรงเรียนบ้านนาหลวงยางเดี่ยว นายสมดวงสอนสุภาพ ครูโรงเรียนบ้านนาหลวงยางเดี่ยว นายเวชยันต์ หามธรรมมา ครูโรงเรียนบ้านหนองตานา นายคเชน มูลที ครูโรงเรียนบ้านโป่งสีโทน นายบุญเทียน ธนสูตร ครูโรงเรียนบ้านโป่งสีโทน นายวิชิต ภูมิวิสัย ครูโรงเรียนบ้านห้วยส้มใต้ นายบรรหาร ดานุรักษ์ ครูโรงเรียนบ้านสวนห้อมผางาม นางสาววิไลลักษณ์ ปลัดทุม ครูโรงเรียนบ้านสวนห้อมผางาม นางกุลธิดาเกตทองมา ครูโรงเรียนบ้านโคกแฝก นางอรพินผิวบาง ครูโรงเรียนบ้านห้วยไทรคำ นางสุวรรณสอนพรหม ครูโรงเรียนบ้านห้วยไทรคำ นางอุรารัตน์คำบุญยอ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านไทรขาว นางสมทวิน สุวรรณสิงห์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน นางวิจิตราศรีหวงศ์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านหนองคัน นางเยาวภาสร้อยจันดา ครูโรงเรียนบ้านศรีอุบลพัฒนา นางสมปอง อดทน ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 49 นางอรุณสิริ พินเสน ครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 49 นางบุญนำ อุปรีที ครูโรงเรียนบ้านนามุนตุน นายเอกถิ่นฐาน ครูโรงเรียนบ้านโนนปอแดง นายประยูนโสกันทัศน์ ครูโรงเรียนบ้านห้วยผุก นางประไพวันโพโน ครูโรงเรียนบ้านหนองขาม นางบุญยวีนวราช ครูโรงเรียนบ้านวังม่วง นายบุญเลิงเรืองเสนา ครูโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ นายสราวุธชนะสิทธิ์ ครูโรงเรียนบ้านพองหนีบ นางสมยุทธแก้วพิภพ ครูโรงเรียนบ้านท่าช้างคล้องหนองอีเปี้ย นายพงศิลป์แสงพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านผาสามยอด นางระวีวรรณ วงศรีวอ ครูโรงเรียนบ้านวังม่วง นางรักษณี พามเขต ครูโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง นางนิพาวันโสสม ครูโรงเรียนบ้านปากปวน นางวารีพระคุณ ครูโรงเรียนอนุบาลชุมชนภูกระดึง นางพัชนิบูลโสวรรณา ครูโรงเรียนบ้านปากปวน นางวันวิภาสุวรรณคำ ครูโรงเรียนบ้านปากปวน นายเรืองกิจ โสดามา ครูโรงเรียนบ้านห้วยไผ่เหนือ นายถนอมล่ามสมบัติ ครูโรงเรียนบ้านห้วยไผ่เหนือ นางวาสนาศรีธาดี ครูโรงเรียนชุมชนบ้านผานกเขา นายอุทัยเหนือศรี ช่างไฟฟ้าระดับ 4 โรงเรียนบ้านวังเลาหัวฝาย นายจำเริญเกตทองมา พนักงานบริการระดับ 1 โรงเรียนบ้านนาดอกไม้มิตรภาพที่ 120
ผมในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับพี่ๆข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ได้เดินทางมาสู่วันแห่งความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตราชการ คือณถนนหลักที่ 61 จากที่ทุกท่านได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญา เพื่อสร้างปัญญา สร้างความเป็นคนดีให้กับเยาวชนพลเมืองของชาติ คือลูกหลานนักเรียนของเรา มาแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่า ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร พระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้ดลบันดาลให้ทุกท่านได้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่เข้มแข็ง และแข็งแรง มีความร่มเย็นเป็นสุข เป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัว ลูกหลานเป็นแบบอย่างเป็นที่ปรึกษาในการทำงานการศึกษาในการปฏิบัติหน้าที่เป็นข้าราชการที่ดีให้กับน้องๆรุ่นหลัง และหากมีโอกาสหลายๆท่านก็คงได้มาร่วมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำข้อเสนอแนะในการทำงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ต่อไปครับ ขอให้ท่านร่มเย็นเป็นสุขและมั่งมีสีสุข สวัสดีครับ